เอาครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ปาเกาะครับนี่ เป็นครั้งแรกนะครับผม ที่มาครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ มาด้วยลำนี้นะครับผม
Okay.
นี่ พาไต่กองมาเปิดซิงด้วยครับ พี่แกไม่เคยมาครับผม
ไม่เคยมาจริงๆครับแต่
ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่าครับ ว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ผู้เชี่ยวชาญด้านปากเกาะครับพี่แกมาก็เพื่อนครับ
เดี๋ยวได้ก็จ้าง
คนหัวเรือครับผม
คนกลางมาไม่รู้เฮียได้เลยครับ
นี่เลย
<laughs> ไม่รู้อะไรเลยครับพี่น้อง
คนต่างก็ไม่รู้
ไอ้เรื่องนี้มันแป้งเนี่ยแต่ว่าไอ้ต้ามันครบอยู่
เดี๋ยวก็ดูให้ลงมาดู
แกครับแต่เดี๋ยวว่าอะไรอ่ะ
นี่กี่เมตรลงอ่ะ
ป้าแต่ยายนี่18 8โอ้ ไปสวัสดีเมตรเลย
มา
นี่จะตัวเริ่มไม่ได้ไปที่มันเป็น
ได้
มันแหว่ง แหว่งอะไร
ไม่รู้ใครอยู่ข้างหลังเลย
นี่ถุงยาวกูไม่ได้พามาเลยนี่
เรียกไปทางเรียกไป
หามุมก็ได้อยู่แล้ว
เรียกไปเลยเรียกยังไง
ตัดก่อน ไม่มีครับไม่มีครับตัด โดนเลย
โดนเหรอโอ้ย
ไม่แต่ของมันแล้ว
ไม่ใช่หรอกนะก่อนเลยมันไว้กันนะ ก่อนไว้กันนะ โดนแล้วครับโดนแล้วไมโครจิ๊ก7 กรัม กับน้ำ20 เมตร เกาแน่เลยว่ะภาพอันนี้ เกาแน่เลย
ไม่ใช่ มั้ง
เฮ้ย
แดง
โอ้ย
โอ้
มา ใสสวยเลยครับ
เค โอเค
ใสสวยเลยครับผม กับมันแดง นี่เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอาว่ะ มาเลยครับ
ใส่ก็ปัดล็อกไปเลยครับน้องคุณ
ปลดล็อกแล้วครับผมนี่ มันแดงมันแดง ไมโครจิ๊ก7 กรัมครับ โอเค ปลดล็อกเลยครับผม ใช้ได้เลยนะตอนนี้10 ตัว
อืม
รอดเบอร์
รู้เลย
รู้นั้น
เรือมอง
โดนเรา
กอง วันนี้น้ำตายด้วยครับผมไมโครจิ๊กลงสบายเลยครับวันนี้7 กรัมก็ลงได้ครับ นี่ถ้าน้ำใหญ่ประมาณ15 ค่ำนี่ตายแน่ ลงไม่ถึง กองไหนเราอันนี้ กองป่าเลย น้ำลึกมาก โอ้ยไทยเราไม่เอ้ย ฮะเบอร์เช็ดแตกเลย เอ้ากองเอ้ยลุดเลย
โอ้
โดนแล้วครับ นี่ หัดมันเลยเกาหน้าวะ ว่าเลย <laughs> นี่
เบบี้คอปเปอร์
เบบี้คูเปอร์ นี่ครับ ปลาเกาะ เกาป๊อตเกาป๊อต นี่ครับทำการกลางครับ กลางล่างค่าก่อน ไม่ไหวครับร้อนเกิน
กลางสไลด์อย่างนี้เขาเรียกกลางอะไรก็
ดูว่าโอ้โห
ใครจะตากปลาเค็มจะตากอะไรก็ได้ครับ
ไม่มีเลยครับ
ขอโกนขอโกน
ทำการกลางร่างค่าก่อนครับ
แต่ร่างกายเนี่ยมันจะใช้ขึ้นอีก 10%
เขาเรียกความรู้สึกย้ำเลยความรู้สึก
<laughs> วันนี้มาแบบซิมเพิลกับ ลองมาลอมาเลยว่าออกมาได้ไหม EP หน้าเดี๋ยวหน้าว่าจัดเต็มวันนี้ครับ
นะเนาะ
EP นี้เอาแค่นี้ไปก่อน มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
อ้าละ ปล่อยหนังดิบๆนี่สิ
หนังแรงอันนี้ก็อยากมาก็มาเลยไม่ทำวะ ไม่มีการเตรียมเลย
บอกเลยว่าไม่มีการเตรียมเลยครับ
ที่บ้านมีร้อยได้
ไม่ตรงไม่เตรียมเลยเสียเหรอ มาก็มาวะมาก็มาเลย
มาแล้วก็ว่ามัน น้ำมันเลือกถึงรอดเนี่ย
ไม่ทันเท่าดีขึ้น
บายเลยนะ
เรือใหญ่ขึ้นเลยนะ
เราบอกแล้วเรื่องนี้ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์
นี่ครับหลังคาสแลน ติดแต่หลังคาเนี้ยเลย มันเลย <laughs> เรียบร้อยครับ ทำหม้อเลยครับ ทำสมอเรือแล้ว ไปไหนต่อครับคนว่าเรือ
ลบไปแก่ๆพี่ครับ
รับแค่ไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็เหลือน้อยแล้วด้วย
เราไปเผชิญหน้ากับความจริง เททุน
ความจริงจะเกิดขึ้นจริง
ต้องเราไปเทไม้ทุนละ ครับเราก็มาตกหน้าดินสักแป๊บนะครับ นี่อะไรชักมา ส่วนมากก็จะเป็นลูกปลาทั้งนั้นเลยนะครับผม
แต่นี่
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ผลงาน
ผลงานคนหัวเรือเลยครับ
คนหัวเรือครับ ข้างปานทีเดียว5 ตัว
โอ้ ย เฮ้ย
เด็กเล็กแดง
ไม่เอาแล้วลูกสัตว์
เดี๋ยวตัดไว้ว่าเลย
เอาข้างปานเด้อ
เยอะนะ คนเยอะอยู่
ข้างควายเด้อ
เออไปยังไงอยู่ว่าแล้วมันเลยเดี๋ยว หม้อยาวมาวะ
เหลือเรือไหมวะนั่น
เดี๋ยวไม่ดี
ครับ
ไอ้ข้าวละ
เดี๋ยวทำการ เลื่อนเรือก่อนนะครับ อยู่ไหมครับ
ลูกเป้าครับ
<laughs> อ๋อล่ะ
ไว้กับตัวนี้
ไปไหนก็ไปครับ
เรียกว่าทำการประมงครับ
เอาไตสั้น
แต่สั้นครับทำการประมงไหม
เดี๋ยวเป็นยุ่งอะไรอยู่
ให้มาม่าเลยครับคุณ
นี่ครับอย่างร่างกายนี้ก็บายจากที่ ร่างกายไซเลนไม่โดนเองนะ
ไม่โดนนัดเลยนะตัวเนาะ
อันนี้เราก็มายับอยู่ที่ข้างเกาะ บรรยากาศสวยงามกับ ปากเกาะ จังหวัดกระบี่ครับ
บรรยากาศสวยงาม
แป๊บเลยเราจะลบไปทางด้านนู้นนะครับ ลบไปแถวนู้นรับบานเรือเลย
เขาบอกว่าคันเป็นตัวยูครับ
เกือบจะอยู่เนี่ย ไอ้ที่นี่มันดูดคืนได้กับไอ้เนี่ย
หัว
อะไรอะไรคนนี้ชักละ ต่อละดูไปคันครับ กดครับกดครับ
ขาดครับไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับผมโอ้โหตอนนี้มี
โอ้โห
ไม่ธรรมดาจริง
ใช้ 10 อะครับบอกเลย
ใส่10 กว่าโลครับไม่อยู่ครับ
ขาด ขาด
กับกระมงหินนะครับ
ใช้10 โลติด10 โลติดอะไรเงี้ย
กระมงปะการัง
ก็มงตาแล้ว
จักไอ้ลาวครับคนนี้ จักไม่หยุดครับ ก็โกยไว้เรื่องวะ
โกยก็โกย ก็โกย
ไอ้นี่ลาว
งั้นก็กี่ก็ ทำก็ไม่ได้
<laughs> เราไปหาไส้ที่ทุนวะ น้ำขึ้นย่ำแต่มาวะ เฉียงย่างขวาง ข้างนอกตานี่น้องอันไม่ต้องตกไป เพื่อตรงนั้นริมแรง น้องนี่ตาน้องนี่ ตัดขึ้นมาแบบสวยๆติ
นั่นแหละเซี่ยวมันรูดมันกินนี่ไก่ยังไง
เราตาก็ง่ายเลยนี่
เซี่ยวรูดมันกินนี่มาข้างในเลยให้ข้างนอกเลย
อ๋อ
แต่เล่นซ้ายกันตายหลังไม่เยอะเลยรถกินกัน
นี่ครับลูกปลาตีตอกได้ก็จะมาประมาณนี้เลยครับ
ทำไว้เลย
<laughs> มาลุดอยเหรอ เต็มมันแหละ ได้แล้วรับบานได้
รับได้ถึงมั้ยเนี่ย
รับได้ก็ลุยมาไหน ไหนมัดมาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ท่านผู้ชม ต้องมาเก็บปลาก่อนนะครับท่านผู้ชม
ใช้ช่วยใช้การรูดปากเลย
ใส่ปลาเต็งใส่สวยนะ ข้างปลาเนี่ย มา เนื้อข้างคอยนั่นเอง
ข้างโม่ครับ
พวงเดียว5 ตัวเลยครับ ไม่ได้ท้ายไว้ทีเดียว นี่คือพวงเดียวนะครับ อย่างเลยครับเนาะ
มันโดนแล้วคนนั้น
ให้มันป้าไป
มันตอนเลย
ไปชิค
ตอนยากอ่ะ ตอนเลยตอนเลย
มอตุโกมอตุโก
หม้อคลอง คลองมาคลองมา
โอ้ยโอ้ย
ไม่ทันกัดกำกินเลยที่เดียว
เยอะเลยเนี่ย
โอ้ย สามารถเจอแน่นะ มาครับไม้ไต่ ไม้ระบาดเนี่ย
มาเลย
<laughs> วิ่งมาแต่ปากกอครับ
เฮ้ย
เชียเอ้ย เรียบร้อยครับ ช่วยได้ที่
น้องอันนี่ไปได้กับเดอะดออะไรวะไล่กอ
นี่ก็
เลยครับ
นี่หน่อย
ไลโก้ครับ
น้องอันไล่กอได้เลยหน่อย
อินไมโคร
คิดว่าปลาได้กัดเลยวะ
ป่าไล่กอได้เอง
มารอดนะ
มารอดมารอด
ปาดอปาดอ
เหลือคำเหลือคำเองตอนนี้คำไม่แห้งเลยกู
ปลาหม้อรอดนะ หรือว่าปลาจาน เฮ้ยน่า
เรียบร้อยแล้วไม้
ได้อยู่
นี่เรียบร้อยแล้ว ยังรอวันนี้ มาปั่นกันแล้วกลางเรือทำอะไรครับ
ทำการกับ
ทำการฆ่าเวลาครับพวก แบตลอยครับ
สายลอยครับ
สายลอยล่ะ
เพชรฆาตสายลอยครับ นายชายานาม
สายลอย ปองไม่เคยพอครับ <laughs>
นี่ก็ไม่เป็นพ่อไม้กับฟองเดียว แต่อยากสถานการณ์ไม่แก่ยี่พ่อแล้ว
ไม่มีอะไรทำครับจังหวะนี้ นี่ไตซันก็ ไม่รู้ออกไม่ดี <laughs>
เรื่องไปเงียบที่ตายอยู่
เรือก็บอกว่า เพื่อนไม่ไก่โค้งเลยเศร้ามึงไหลส่งมันมาหน้าโค้งหรอกนะ
ได้ไหนตรงนี้
เรือใบอะ ไม่รู้ไหลส่งมันนายแบบโค้งเก่งโค้งเก่งเลย
ต้องการดีไซน์ของเรือ
ดีไซน์ไม่รู้อยู่พันไหนอยู่ละ
ไม่ยากเลย
คือ
สวาอยู่ท่าพี่ออกแบบ
หน้าโค้งเก่งเลยนะ
เมื่อเรือไป
นายเหยียบแก้มตึงประมาณ
ว่านั่นข้างหลังเรืออีกทีมันจะมีเล่มๆตั้งอยู่ข้างหลัง
เออ แบบว่ามันอยู่ไม่ได้
ไม่ก็เยียบ
แบบว่าตกโล้นไปนี่บุ่มบุ่มบุ่มห้วยมาตั้งลำ ไม่
ส่วนมันก็จะเข้ากับไม่ให้เรือตั้ง ส่วนที่ชี้ลงชุดข้างหลัง ข้างหลัง
รุนครับ ไม่รอดเลยแต่คนไม่ไหว นี่เป็นลมมันเลยร้อนกันปลาไม่กินกัน
ตาจะยิ้ม หน้าตาจะยิ้มเยี่ยม
ปลาไม่กินกันครับแล้วก็สรุปผลครับ ได้ก็ประมาณพอรอดกับข้าวครับนี่เลย หยอดแสงนิดนึงนะครับก็ไปเลย
โอ้ยมาหน่อย
นี่ ข้างปานแล้วก็ลูกปลานิดหน่อย
ก็เป็นดีว่าไปนะ
ข้างปลานี่ก็มีเลยอ่ะลูกปลาปีวันนี้ ไปทุนไม่กินสักตัวเลยครับ ตรงก็มีเลยครับ แค่นี้ครับของผมก็ในติ๊กครับ วันนี้เอาไม่มาก โอเคสองตัวพอ นี่เลย
ไป
โอเคครับ
ไปไหมน่ะ
ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะแต่ รับชมมาถึงตอนนี้นะครับคลิปหน้าว่ากันไหมครับผมสวัสดีครับ